สวัสดีครับใครกำลังมองหาวัวท้องนะครับใครกำลังมองหาวัวท้องนะครับวัวตัวนี้เป็นบราหมันลูกผสมนะครับเป็นบราหมันลูกผสมเบอร์ใหญ่เลยนะครับวัวตัวนี้มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับมีลูกมาแล้วสองตัวในท้องเป็นตัวที่สามนะครับในท้องเป็นตัวที่สามผสมพ่อคุมฝูงเลือดร้อยนะครับผสมพ่อคุมฝูงเลือดร้อยวัวชุดนี้ สวยนะครับแข้งขาใหญ่สูงนะครับสูงใหญ่วัวตัวนี้ท้องประมาณห้าเดือนนะครับตัวตัวนี้ท้องประมาณห้าเดือนตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ วัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณเมตรสี่สิบห้านะครับสูงอยู่ประมาณเมตรสี่สิบห้าดูลำเนื้อลำตัวครับลำเนื้อลำตัวดีนะครับวัวกินหญ้านะครับวัวไล่ทุ่ง นี่ครับเป็นวัวไล่ทุ่งนะครับ ดูบันท้ายครับ บันท้ายหนาดีนะครับ ราคานะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกวัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับแม่เบอร์ใหญ่เลยนะครับ รับประกันว่าบางใหญ่กว่าเลือดร้อยบางตัวนะครับไปดูไป ให้ดูครับนี่ครับ มีแบรนด์นะครับ สองสี่เจ็ดนะครับ เบอร์ใหญ่นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง